ค่ะวันนี้เราจะไปอุบลราชธานีตอนนี้อยู่สถานีกรุงเทพนะคะ
การรถไฟขออภัยในความไม่สะดวกกับท่านผู้โดยสารณโอกาสนี้ขอบคุณค่ะ
รถออกหกโมงห้าสิบห้านะคะ ไปกันเลย นี่คือสถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ นี่ สวยงามมาก เราขึ้นคันนี้ตรงไปอีก สวัสดีค่ะ เราก็ขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะคะ อ่า ได้ที่นั่งอยู่ที่ หกสิบเอ็ด หกสิบสองนะคะ อ่า นี่ ที่รัก รอรถไฟกันดีกว่า รถออกแล้วนะทุกคน
Please get on the train at platform number eight. The train will depart at nine fifteen. Thank you.
ถึงสถานีศรีสะเกษแล้วทุกคน แล้วเราก็เห็น ต้นมะยมน่ากินมาก แต่กินไม่ได้ นี่นะทุกคนก็ถึงบ้านแม่ย่าแล้วนะ ก็พี่ไก่ แม่ย่าเราเอง ทุกคนเรามาดูอาหารการกินของชาวอุบลกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไง มีข้าวเหนียว อ่า หลายๆอย่างนะจ๊ะ ชอบกินมาก
แล้วเราก็ปั่นจักรยานมาซื้ออะไรกินนะคะนี่ค่ะ
ข้าวเหนียวก็อร่อย
คนปั่นจักรยานนะ ยกล้อด้วยนะคะ ยกล้อด้วยนะคะ ไงนะคะ เจ๋งไหมล่ะ ปั่นล้อเดียวเลย <laughs> ไม่ได้ปั่นนานนะคะโอ้ทุ่งหญ้าเกี่ยวขจีรีสอร์ทนะคะ สุดยอด ทุกคนเราจะมาเก็บต้นสะเดากันนะจ๊ะ นี่เรามาดูกันนะมีแม่ด้วย
ของน้ำหมูมึงก็จะ แล้วเขาก็ลบมาอีก อ๋อ
ต้น สะเดา
แล้วเขาก็ลบมาอีกแต่ว่า ห่วงคนบอกก็ห่วงกันอีก บ่อยมันเศร้า
เป็นต้นนะ เราว่าไปตอนเก็บเลยกัน แม่บอกว่าต้นนี้มันขมต้อง แม่บอกว่าต้นนี้มันขมต้องไป อีกต้นหนึ่งนะว่าต้นนี้มันขม ต้องไปต้นนู้น ไปกัน
นี่ต่อยปอง
นี่จ้าต้น
นี่ต่อยปองไม่ต้องผีตั้งแต่มันเหลืองตา เรื่องตาที่ว่าเป็นแล้วเห็นไหมนะ
บาท
ตอนเป็นต่ำ มาอีว่านสิว่าที่
มันเทืองกันบ้านหมดเหรอ
ก็คือมันเป็นกร
โอ้ยมันชาฮักแท้
หักดอก ก็ได้แล้วตอนต่ำมันต่อ
เอามิ
เรามาดูกัน
เอาแบบใบมันจะจะจะปิดใบมันออกเลย
อ๋อ คนกินหอนใบมันตัวมันก็เกี่ยวสมแตก
แถวใบมันอ่ะ แล้วในหยอดมันมีไปแถ
อืม นี่นะจ๊ะ
ดอกมันกับว่า นี่กินยานวะ เออแม่นน้อยๆฉันจะบ่หัก
สุดยอด
ตัวนั้นเป็นเป็นกอตุด
สวัสดีครับ ผมหล่อไหมครับ <laughs> มีพวงมาลัยด้วย ถึงม้าจะเร็วแค่ไหน ก็สู้ราไม่ได้ เพราะลาไปก่อน ทุกคนแล้วเราก็มารอรถกลับบ้านอยู่ที่นี่ แล้วดอกไม้สวยด้วย พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พาเรากลับบ้าน เราก็จะไปทำงานทันเวลาดีสวยมาก ทุกคนได้ขึ้นรถแล้วนะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปเรา แล้วเราก็จะทำคลิปใหม่ๆมานะคะ ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ